อย่างนี้ได้ปะ
ได้เชฟครับทำอะไรครับวันนี้
ทำหมูย่างครับ
นะครับ
ตอนนี้ขอเขียงหน่อย
เขียงอยู่ข้างล่างมีไหมตาน่ะหาได้น่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
หาดิลูกถ้าไม่หามันจะได้มันจะยืนอยู่เฉยๆมันไม่ได้จะดู
เดินบ่นเลยไปคลิปมา ไปคลิปมา
นี่ทำอะไรครับเชฟ
หมู
ทำอะไรครับ
หมูย่างหมูปิ้ง
หมูตายป่ะลูก
หมูเป็นนะครับ
ไม่ต้องหมูต้องตาย มือล้างหรือเปล่าวะกับมือมีดกับมือน่ะ
เอ้ยมีดบาด
นั่นแหละมันจะได้กินนิ้วตัวเอง
เดี๋ยวรอตอนย่างนะครับ เดี๋ยวรอตอนหมักนะครับ
ก่อไฟครับ
ใช่ครับเราจะมาสุงสิง
ช่วยแล้วเราก็กินด้วย เพราะว่า เราจะมากินกัน
ใช่ครับใส่หมดเลยไหมครับ
ไม่หมดครับใส่แค่พอพอดีพอประมาณ
ต่อไปนะครับ
ดูเครื่องปรุงครับ น้ำปลา รสดีชูรสครับ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ
พูดดี
คุกแล้วคุกแค่
ใช่
คุกเราอยู่ในคุกวะ
ใช่ใช่
คุกที่แบบรักเธอวะ เริ่มแล้วเดี๋ยวนั่นไงน้ำมันหอยอ่ะใช่เหรอเอาเดี๋ยวฉายเลยเอาใช้ได้ดิน้ำมันหอย นี่ดูความกลมกล่อมดู
โคตรฟินเลยนะ
เจอกันครับตอนย่าง
ทำอะไรครับเชฟ
โดยการตักเหยื่อเท่ามาดับไฟนะครับ
ดับไฟเพื่ออะไรครับ
ไม่มึงจะเล่นอะไร
มึงจะเล่นอะไรก่อน
มึงไม่ตบมุกเป็นขี้เถ้าอ่ะ ดักสามเตาดาวพื้นสามทีอ่ะ คัดเดี๋ยวเราย่างหมูเลย เป่าดิเป่าดิเป่าดิ
ตายแล้วตายครับก็รอ
ASMR ไงเสียง
เลย โอ้ my god โอ้ my god ลองใส่ดิ
ดูไปซื้อหมู
ต้องบีบน้ำมันด้วยถึงไฟติด
ใช่ใช่ใช่เลย
เนี่ย
ทำไมทำไมโอ้โห เออโคตรเท่
เดี๋ยวอันนี้ใส่จานที่ใส่จานเราก็ได้
หั่นสีเขียงดิหั่นบนเขียงอ่ะเสร็จแล้วก็
ไม่ต้องมองครับไม่ต้องมองไม่ต้องมองครับ
เชฟครับ
เราจะมาทำน้ำจิ้มกันครับ
ใช่ไหมครับ วัตถุดิบเป็นอะไรบ้างครับเชฟ
พริกมะนาวน้ำปลาชูรสรสดี
ตอนนี้เราก็เปิดไฟกันแล้วนะฮะมันเย็นแล้วนะฮะเราต้องเปิดไฟกันแล้ว ผู้ช่วยครับ ถือไฟให้หน่อยครับ เปิดบลูทูธได้ เออเนี่ยกำลังสวย โอ้ย
ตอนแรกใส่พริกก่อนครับ ใส่ ตามที่ชอบนะ มันห่อแล้วเนาะดูเนาะ
แล้วแต่
มันจะหมดแล้วเพราะยังไงใครจิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้แล้วแต่ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็ใส่รสดีนิดนึงครับ
โคตรโปรเลย
แล้วใส่น้ำปลา เนี่ยครับ ที่เหลือเราก็ใส่มะนาวเลยครับ เราก็ได้เหมือนเราบีบสองลูกไงเยอะๆอย่างเงี้ย
ต่อไปอะไรครับเชฟ
รอหมูเสร็จก่อน ไป
ไงครับ
เขากำลังดีนะครับ
ดีครับดีครับดีที่มันยังไม่ดีมันไม่ไหม้กว่านี้
เอามานี่ ของกู
ตามจิ้มไปเลย
ทำไม